ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมครกแบบง่ายๆ รสชาติอร่อยๆ ไม่ต้องใส่น้ำปูนใส แค่มีแป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่ และไม่ต้องเสียเวลาเตรียมแป้งให้วุ่นวาย วิธีทำไม่ยุ่งยากส่วนผสมก็น้อย มือใหม่ก็สามารถทำได้อร่อยเหมือนมืออาชีพเลยค่ะ ทำได้ทั้งแบบใช้เบ้าขนมครก หรือว่าจะเป็นกระทะทำได้ง่ายๆที่บ้านรสชาติก็อร่อยเช่นกัน เนี่ยค่ะ ส่วนผสมหลักหรือว่าพระเอกเลยก็จะเป็นแป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่ และที่สำคัญเลยข้างซองก็จะมีสูตรขนมครก แล้วก็วิธีทำแบบละเอียด จะเห็นได้ว่าส่วนผสมน้อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านไหนสนใจจะวางลิงก์ไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายและในคอมเมนต์นะคะ และก่อนที่จะไปลงมือผสมแป้งเราก็จะมาเตรียมท็อปปิ้งกันก่อน สำหรับผักโรยหน้าหรือว่าท็อปปิ้งก็เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ ข้าวโพดก็จะหั่นเฉียงๆทีละ2แถวชิ้นจะได้ไม่ใหญ่เกินไป ต้นหอมก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ฟักทองหั่นเต๋า เผือกก็หั่นเต๋า หรือจะชอบแบบซอยบางๆก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าหากท่านไหนทำขนมครกด้วยกระทะก็อย่าลืมไปนึ่งหรือว่าต้มให้สุกก่อนนะคะ เนื่องจากก้นกระทะมีความลึกกว่าเบ้าขนมครกเวลาปิดฝาก็จะระอุน้อยกว่า ก็จะทำให้ผักสุกช้ากว่านั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาเตรียมทำตัวแป้งขนมครกกันก่อนค่ะ แป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่เนื้อแป้งก็จะขาวๆเนียนๆละเอียดละเอียดไร้สิ่งปลอมปนต่างๆ และเวลาทำขนมเสร็จออกมาก็ยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยนะคะ และสำหรับสูตรที่จะทำวันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ข้างซองเลยค่ะ แป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่ 200 กรัม หางกะทิ 220 กรัม น้ำร้อน 350 กรัม หรือว่า 350 ml ขั้นตอนแรกก็เติมหางกะทิลงไปผสมกับแป้งคนจนไม่ให้เหลือผงแป้ง เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ แป้งจะได้ไม่เป็นก้อน พอแป้งละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับหางกะทิแล้วก็ค่อยๆเติมน้ำร้อนลงไป เติมไปคนไปแบบนี้เช่นกันค่ะ การเติมน้ำร้อนลงไปก็จะช่วยให้ขนมครกเวลาทำเสร็จแล้วหน้าแป้งจะได้ไม่แตก ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำน้ำราดหน้ากะทิ หรือว่าน้ำกะทิไว้สำหรับราดหน้าขนมครกกันต่อค่ะ แป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่ 50 กรัม น้ำตาลทรายขาว 100 กรัม เกลือป่น 5 กรัม ปรุงรสให้ออกเค็มนิดนึงนะคะ เวลาเคี้ยวกับเนื้อขนมจะได้มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ หัวกะทิ 250 กรัม หรือว่า 250 ml เทลงไปครึ่งนึงก่อนค่ะ แล้วคนให้น้ำตาลละลาย ขั้นตอนนี้ก็จะช่วยให้แป้งแตกตัวดีไม่จับกันเป็นก้อนอีกด้วยนะคะ แล้วเติมกะทิส่วนที่เหลือ เราก็จะได้น้ำกะทิเอาไว้ราดหน้าขนมครกโดยไม่ต้องใช้แป้งอย่างอื่นเลยค่ะ สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกอย่างเตรียมเสร็จแล้วก็มาแบ่งแป้งใส่กาหรือว่าภาชนะไว้สำหรับหยอดขนม แบ่งให้ชัดเจนอันไหนตัวแป้ง อันไหนน้ำกะทิ ระวังจะสับสนนะคะ แล้วมาเตรียมน้ำมันพืชจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ลูกชุบเอาไว้สำหรับชุบน้ำมันทาเบ้าขนมครก ลูกชุบเราสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ผ้าขาวบางแล้วก็ใช้เชือกรัดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟอ่อนๆ นำเตาขนมครกขึ้นตั้งไฟ ตัวเบ้าขนมครกหลังจากการทำขนมในทุกๆวันก็เคลือบน้ำมันไว้อยู่แล้วนะคะ พอเบ้าขนมครกร้อนได้ที่หรือว่าก่อนจะหยอดแป้งก็ชุบน้ำมันทุกๆเบ้าก่อน ไม่ต้องให้น้ำมันแฉะเกินไป แค่ให้ขึ้นเงาแบบนี้ก็พอค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยขนมมีสีสวยแทะง่ายและขนมไม่ติดเบ้าอีกด้วยนะคะ และก่อนจะหยอดแป้งทุกๆครั้งก็อย่าลืมคนก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งนอนก้น จะหยอดรอบนอกก่อนเนื่องจากไฟรอบนอกก็จะอ่อนกว่าไฟตรงกลางเตา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความร้อนของเตาแต่ละบ้านด้วยค่ะ หยอดแป้งลงไปที่เศษ3ส่วน4ของเบ้าก่อน เผื่อไว้สำหรับราดหน้ากะทิด้วยนะคะ ถ้าหากมือใหม่เกรงว่าจะหยอดไม่ทัน หยอดเฉพาะเบ้าด้านในก็พอ หยอดแป้งเสร็จแล้วก็ต้องรีบหยอดน้ำกะทิลงไปเพื่อแป้งจะได้ไม่แยกชั้น และก่อนหยอดก็อย่าลืมคนด้วยนะคะ หยอดแบบเร็วๆเลยค่ะ เดี๋ยวแป้งข้างล่างจะสุกก่อน ตามด้วยหน้าท็อปปิ้งต่างๆ เสร็จแล้วปิดฝาอบไว้ประมาณ 5-7 นาที ถ้าหากจะให้มั่นใจว่าขนมสุกหรือยังก็สามารถเปิดดูได้ค่ะ เปิดออกมานี่กลิ่นหอมชวนทานมากๆเลยนะคะ และโดยปกติแล้วสำหรับมือใหม่สำหรับขนมครกก็ทำค่อนข้างยาก บางทีขนมก็อาจจะกระด้างหรือว่าอาจจะนิ่มเกินไปแทะไม่ออก แต่สำหรับแป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่นี่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ทำออกมาหน้าตาสวยงามแถมรสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วยนะคะ สูตรนี้น้ำหนักของแป้ง 1 ถุงจะ 250 กรัม ทำขนมออกมาจะได้ประมาณ 40 คู่ค่ะ และก่อนจะหยอดแป้งในเตาถัดไปก็อย่าลืมใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดเศษแป้งออก ตามด้วยใช้ลูกชุบชุบน้ำมันเช็ดทุกๆเบ้าด้วยค่ะ และช้อนสำหรับแทะขนมครกจะเป็นช้อนหางยาวหรือว่าช้อนแกง แต่เลือกเอาที่บางๆเนื้อขนมครกเวลาเราแทะจะได้ไม่ย่น และบางทีถ้ามีเศษขนมที่ล้นออกมาจากเบ้าเขาไหม้นะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดออก เท่านี้ก็จะเหลือแต่ขนมครกสวยๆน่าทานน่าทานแล้วค่ะ และขั้นตอนต่อไปถ้าหากท่านไหนไม่มีเบ้าก็ทำด้วยกระทะวิธีนี้ก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟอ่อนๆ ทาน้ำมันพืชนิดหน่อยก็พอขนมจะได้ไม่ติดกระทะ พอกระทะเริ่มร้อนก็หยอดตัวแป้งลงไปและก่อนจะหยอดก็อย่าลืมคนก่อนนะคะ ตามด้วยหน้ากะทิขั้นตอนนี้ก็รีบนิดนึงค่ะเดี๋ยวแป้งข้างล่างจะสุกก่อน แล้วก็ท็อปปิ้ง แล้วปิดฝา พอใกล้ๆสุกถึงจะโรยต้นหอมลงไป ปิดฝาแล้วอบต่อประมาณ 2 นาที และก่อนจะตักออกจากกระทะก็ดูก่อนว่าข้างล่างสุกดีหรือยังค่ะ สุกดีแล้วก็มาม้วน หรือจะหั่นตัดเสิร์ฟแบบเค้กก็ได้นะคะ สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีที่ 3 จะเป็นชิ้นแบบพอดีคำ อย่าลืมชโลมน้ำมันที่กระทะก่อนนะคะ หยอดแป้งลงไปนิดหน่อยตามด้วยหน้ากะทิแล้วก็ท็อปปิ้ง ปิดฝาอบไว้ประมาณ 5 นาที อย่าลืมว่าต้องใช้ไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะ และสำหรับวิธีทำขนมครกด้วยกระทะตัวแป้งก็จะสุกค่อนข้างเร็ว ท็อปปิ้งต่างๆแนะนำให้ทำให้สุกก่อนค่ะ ในระหว่างที่ทำขนมกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ค่ะเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ขนมครกทำง่ายๆทั้ง 3 วิธีสำหรับแป้งขนมครกตราเหรียญทองคู่ไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพที่ใช้เบ้าขนมครก หรือจะทำขนมครกแบบกระทะทำง่ายๆได้ที่บ้านขั้นตอนไม่ยุ่งยากส่วนผสมก็น้อย มือใหม่ก็ทำได้แถมรสชาติก็ยังอร่อยอีกด้วยนะคะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายสร้างอาชีพกันดูค่ะ